สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะนี้อบต.หมดวาระแล้วนะครับ หมดวาระหมายถึงสมาชิกอบต.หมดวาระ นายกอบต.ก็หมดวาระนะครับ และวันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไร วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เกี่ยวกับอบต.หมดวาระนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.วันนี้เขาได้ทำร่างประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่ เสนอกกต.จังหวัดเพื่อให้ความเห็นชอบวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ก็จะประกาศเลือกตั้งใหม่ เป็นวันประกาศเลือกตั้งใหม่นะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้นะ วันนี้กกต.ประจำผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.ก็เสนอร่างประกาศไปยังกกต.จังหวัด กกต.จังหวัดก็เห็นชอบวันนี้ ส่วนในวันพรุ่งนี้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต.ก็จะประกาศให้มีการเลือกตั้ง พอประกาศให้มีการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเป็นวันประกาศให้มีการเลือกตั้ง ในประกาศก็จะระบุวันรับสมัครทำนองนี้นะครับ วันรับสมัครผู้จะลงสมัครสมาชิกอบต.มีคุณสมบัติอย่างไร ค่าสมัครอะไรเท่าไหร่ทำนองนี้ก็จะบอกในประกาศ แล้วก็รับสมัครวันที่เท่าไหร่ รับสมัครผู้ลงสมัคร รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกอบตเนี่ยรับสมัครวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็นายกอบตรับสมัครวันที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ วันเลือกตั้งวันที่เท่าไหร่ ก็จะประกาศประกาศพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันประกาศ ซึ่งร่างประกาศนั้นวันนี้ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำอบตเสนอร่างไปยังกกตจังหวัด กกตจังหวัดเห็นชอบวันนี้แหละ พรุ่งนี้ประกาศนะครับ ซึ่งในตามแผนนะครับ ตามแผนการการเลือกตั้งของแต่ละแห่งของอบตแต่ละแห่งทั่วประเทศนี่ ตามแผนแล้วนี่พรุ่งนี้ประกาศให้มีการเลือกตั้ง วันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สมัครนะครับ ผู้จะสมัครเป็นสมาชิกอบตก็สมัครหนึ่งถึงห้าธันวาผู้จะสมัครเป็นนายกอบตก็สมัครหนึ่งถึงห้าธันวาคมหกแปด วันเลือกตั้งก็สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ในพื้นที่ที่เกิดเหตุอุทกภัยนะ คือเกิดเกิดเหตุน้ำท่วม หากไม่สะดวกที่จะเปิดรับสมัครในวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาคมหกแปดได้ ทางกกต.เขาก็มีหนังสือแจ้งไปยังทุกจังหวัดแล้วนะครับ สำนักงานกกต.ที่อยู่กรุงเทพนะครับ มีหนังสือแจ้งไปยังทุกจังหวัดแล้ว ให้ผอ.กกต.จังหวัดประสานงานกับผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำอบต.ว่าให้จัดทำร่างให้กกต.จังหวัดเห็นชอบวันไหนก็ได้ แต่วันประกาศให้มีการเลือกตั้งต้องประกาศวันที่สองธันวาประมาณนี้นะครับ จากนั้น วันวันรับสมัคร อาจเลื่อนเป็น วันที่ แปดถึงสิบสองธันวาคมหกแปดนะครับฉะนั้นในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็จะมีบางอบตนี่ ไม่เปิดรับสมัคร ผู้สมัครสมาชิกอบตและไม่เปิดรับสมัครผู้ ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกนะครับก็จะไม่เปิดรับสมัครในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้าธันวาแต่จะเปิดรับสมัครในช่วง แปดถึงสิบสองธันวาคมหกแปด ในพื้นที่น้ำท่วมบางแห่งนะครับ แต่บางแห่งอาจจะประกาศหนึ่งถึงห้าธันวาก็ได้นะครับ แล้วก็วันเลือกตั้งก็ยังเป็นวันเดียวกันทั่วประเทศก็คือสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าอันนี้อบตหมดวาระแล้วความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดก็นำมาเล่าสู่กันฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ